GOMIN STUDIO อย่าลืมกดติดตาม และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีนะ เออตอนนี้ผมอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะครับผมก็กำลังจะไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ แต่ก็ไหนๆก็จะไปแล้วนะครับ ก็ที่ได้บอกเอาไว้นะครับว่าผมเนี่ยจะมาสอนการขึ้นเครื่องบินครั้งแรกนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะที่อยากจะ นั่งเครื่องบินครั้งแรกอะเนาะแต่ตอนนี้เนี่ยผมเดินทางมาด้วยรถเมล์นะครับ ก็คือมันจะมีสายที่นั่งมาจากจตุจักรครับ ก็คือสาย เอ หนึ่ง นะฮะก็จะวิ่งตรงมาจากจตุจักรถึงสนามบินเลยนะครับ แต่มันมาจอดที่ อาคารผู้โดยสารหนึ่งนะครับ คือมันเป็นนอกประเทศนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยเราต้องเดินทางแล้วก็เดินข้ามมาฝั่งอาคารผู้โดยสารสองนะครับ ซึ่งเราจะไปภายในประเทศเนาะ แล้วก็เดี๋ยวผมเดินหาก่อนแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ ก็มาถึงตรงอาคารผู้โดยสารสองแล้วนะฮะ ผมจองตั๋วของ สายการบิน Thai Lion Air นะฮะ ก็เดี๋ยวตอนนี้เนี่ยมันเป็นแอร์เอเชียนะครับ Thai Lion Air ก็จะเป็นสีแดงเหมือนกันนะฮะ สีแดงก็จะคล้ายๆกับ แอร์เอเชียแล้วก็ไทยพีเจ็ตนะครับ มันสีเหมือนเหมือนกันเลย แต่ตอนนี้เนี่ยคือผมจะไปที่ Thai Lion Air นะครับ วันนี้ผมมาเช้าหน่อยครับ ก็คือมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆด้วยนะฮะก็เลยมาเผื่อเวลาไว้ ตรงฝั่งตรงนี้ก็จะเป็นเอ่อ gate นะครับ ก็คือเวลาเราเช็คอินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถมาเข้าตรงนี้ได้นะครับ เพื่อที่จะขึ้นเครื่องนะฮะแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมไปเช็คอินก่อนแล้วกัน Thai Lion Air จะเอ๋ นี่เราเจอแล้วนะฮะ ก็ ถ้าเรามาถึงแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยใช้บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ มาเช็คอินตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเรา ไม่มี กระเป๋าเดินทางนะครับ ก็ไม่ต้อง นานนะฮะแต่ถ้าเรามีกระเป๋าเดินทางเนี่ยมันต้องโหลดด้วยนะครับ โอเค แต่ถ้าเราไม่เข้าใจอะไรนะฮะก็สามารถสอบถามน้องๆที่เขา มายืนแถวๆนี้ได้นะครับ สวัสดีครับ ไปเชียงใหม่สิบเอ็ดโมงครึ่งครับ
กระเป๋าโหลดไหมคะ
อ๋อไม่มีกระเป๋าโหลดครับ
ตอนนี้ gate ยังไม่ออกนะคะผู้โดยสารต้องเช็ค
ได้ครับผม
gate ด้านในด้วยตัวเองอีกทีนึงนะคะเวลาเรียกขึ้นเครื่อง สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีนะคะถ้าผู้โดยสารยังไม่เข้าไปด้านในผู้โดยสารสามารถเดินกลับมาถามที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ
เช็ค ได้ครับผม
เรื่อง gate อะค่ะเอ่อกลับมาถามได้ประมาณเก้าโมงเก้าโมงครึ่งก็ถามได้แล้ว
เก้าโมงครึ่งคือมาถามตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ถ้ายังไม่เข้าไปด้านในนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วผู้โดยสารต้องเช็คที่จอสีฟ้าของการท่าด้วยตัวเองอีกทีนึง
ได้ครับผม ได้ได้ครับ ได้ครับผมขอบคุณครับ นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าเราจะไปขึ้นเครื่องนะครับ ให้เราเนี่ยเข้ามาจุดประตูตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมไม่สามารถที่จะเอากล้องไปถ่ายได้นะ เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายนะกันเอ่อเขาไม่ให้ถ่ายนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ถ้าจะเข้าตรงนี้เนี่ย คือเราต้องเตรียมนะครับ เอ่อ ตั๋วเครื่องบินของเรานะฮะที่เราเช็คอินเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ บัตรประชาชนนะครับ แล้วก็เช็คของด้วยนะครับ ว่าของอะไรที่เขาห้ามนะครับ ไม่ให้เข้าไปนะฮะเขาก็จะมีเขียนบอกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในแล้วกันนะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ผ่านเข้ามาในเกตแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเกตของผมได้แล้วนะครับ คือเกตเจ็ดสิบหกนะฮะ ผมจะต้องเดินหาเลขเจ็ดสิบหกนะครับผม เดี๋ยวเราไปหาเกตกันดีกว่าครับ นี่ครับ มันก็จะมีบอกนะครับว่า ทางขึ้นเครื่องอะครับ เป็นเลขที่เท่าไหร่นะครับ ของผมเนี่ยเป็นเกตเจ็ดสิบหกนะครับ เราก็ มาทางนี้ได้เลยนะครับ นี่ สี่หนึ่งถึงสี่หก ห้าหนึ่งถึงห้าแปดนะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดแปดนะครับ ผม เจ็ดสิบหกก็เดินมาทางนี้ ถ้าเราเดินได้ก็เดินนะครับ แต่ถ้าเราเหนื่อยจากการเดินก็สามารถยืนตรงนี้ได้ครับ เป็นบันไดเลื่อนนะครับ มันก็จะเลื่อนไปให้นะฮะ แต่ผมเนี่ย เดินดีกว่าครับ เดินไปที่เกตเจ็ดสิบหก นะครับผม วันนี้อากาศ สดชื่น <laughs> ตอนเช้าครับไม่ได้ร้อนมากนะฮะ โอเค เจ็ดสิบหกนะครับ ตรงไปเลี้ยวขวา นะฮะ ทางขวามือนะครับ ผมก็จะไปทางนู้นเลยแล้วกันนะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปนั่งเล่นในเกตนะฮะ ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับ คือมาเผื่อเวลาดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าเรามาแบบว่า ใกล้เวลาเกินน่ะ มันน่าจะไม่โอเคครับ ตกเครื่องก็ได้นะครับ เนี่ย ตรงนี้ ของผมเกตเจ็ดสิบหก มันก็จะเดินลงอีกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็ไปฝั่งนี้ นะฮะ มันจะเป็นบอกว่าทางขึ้นเครื่องนะครับ ฮ่า แป๊บนึง เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ผมนู่นเลยครับ เจ็ดสิบหก อันนี้คนก็รอขึ้นเครื่องนะครับ เยอะมาก โอเค เราก็จะหาที่นั่งแล้ว
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบค่ะ ประกาศขึ้นเครื่องครั้งสุดท้ายของสายการบินแอร์เอเชียเที่ยวบิน เอฟ ดี สามห้าสี่สอง เอฟ ดี สามห้าสี่สอง ซึ่งจอดเดินทางไปยังเลยค่ะ ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เหลือทุกท่านขึ้นเครื่องโดยด่วนณประตูทางออกหมายเลข เจ็ดสิบแปด ประตูทางออกหมายเลขเจ็ดสิบแปด
โอ้
ขอบคุณค่ะ Attention please attention to flight from Asia flight F D three
ของผมก็มาถึง แล้วนะ ฮะ เกตเจ็ด สิบหก
Four to Don Mueang Airport is now ready for boarding.
ระหว่างรอขึ้น เครื่องนะฮะเรา
All remaining guests please proceed to gate number seventy-seven.
ก็
Gate number seventy-seven immediately.
เตรียมเหมือนเดิมนะครับบัตรประชาชนแล้วก็ตั๋วเครื่องบินนะครับ
Thank you.
ขอบคุณครับ แล้วก็เขาจะมีรถมารับนะครับ เป็นรถจากตัวอาคารนะฮะ แล้วก็ไปที่ตัวเครื่องบินนะครับผม ถึงแล้วนะครับ โอเคแล้วก็ขึ้นเครื่องนะครับ ของผมเนี่ย ที่นั่งที่ สิบเจ็ด ซี นะครับ เราก็ขึ้นเครื่องแล้วก็เดินหา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผม แล้วก็เดินหานะฮะ สิบเจ็ด ซี
สวัสดีค่ะ
อ่า C ก็จะอยู่โซนขวามือนะครับของผมนะ ก็น่าจะอยู่ริมทางเดินครับ แต่ถ้า A เนี่ยอยู่ริมหน้าต่างนะ <coughs> สิบเจ็ด ซี อยู่ประมาณกลางๆครับ
หมายเลขที่นั่งด้านบนเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับครับ
เอ๊ะเจอแล้ว สิบเจ็ด ซี ของผมอยู่ประมาณตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราเอากระเป๋าขึ้นก่อนแล้วกันนะครับ
นั่งวินเดอร์
แป๊บนึงนะครับ ขอเอากระเป๋าเก็บก่อนนะ โอเคครับผม ก็ถ้าเรามาถึงแล้วนะครับ เราก็นั่งนะฮะ เราก็อย่าลืมรัดเข็มขัดนิรภัยนะครับ แต่ของผมเนี่ยอยู่ริมทางเดินครับ ก็คือยังไม่รัดเข็มขัดนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีอีกสองท่านนะครับ มาตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวมันจะได้ไม่ต้องลุกบ่อยๆนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เชียงใหม่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมไปแล้ว ตอนนี้ผมก็มาถึงสนามบินเชียงใหม่นะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะไปที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับผม ก็คลิปนี้เนี่ยผมไปแล้ว <sighs> ไปแล้วเนอะ ไปแต่ๆละ บ๊ายบาย